ครับแบบนี้พอจะได้เป็น sniper เขาไหมครับเนี่ยอยากเป็น sniper จังเลย <laughs> นะครับ sniper อย่างเรานี่พอจะเป็นได้ไหม อยากไปเข้าทีมจังเลย <laughs> sniper อย่างเรานะครับ แค่นี้ก็พอได้ป่นนะครับเนี่ย sniper เนี้ย พอได้ป่นนะครับหาอยู่หากินนะครับเนี่ย ปืนผาของเราครับ กลับมาอีกครั้ง <laughs> กับการหายิงกบนะครับ นานๆทีนะครับ นานๆทีเราจะได้ออกรบสักทีเหมือนกันนะครับเนี่ย ครบรอบ ไม่ใช่ครบรอบนะครับ เพียงแค่ออกมาดูเฉยๆว่ายังมีหรือเปล่านะครับ ในสระนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นผลดีเหมือนกันนะ <laughs> น่าจะได้เป็น sniper เขาอยู่นะเนี่ย พอได้ป่นอยู่เนี่ยแซ่บๆเลยเนี่ยป่นนะครับ ตัวไม่ใหญ่แต่ก็พอป่นนะถ้าได้เพิ่มอีกตัวนี่ได้อ่อม <laughs> ถ้ามีเพิ่มอีกตัวได้อ่อมนะครับ sniper แล้วนะครับสุดยอดนะครับ สวัสดีหน่อยสิ นะครับไม่ใช่จุดตายนะเพราะเรายังไม่ตายนะครับ ไม่ใช่จุดตาย <laughs> อยากเป็น sniper อยากเป็น sniper ดูสิดูสิยังดิ้นอยู่เลยนะครับ sniper จุดของเรานะครับ สุดยอดเอ้าไปต่อครับไปหาดูต่อว่าจะมีอีกไหม นะครับ จะได้เพิ่มในการที่จะได้อ่อมไหม จะได้ป่นจะได้ลาบจะได้อะไรหรือเปล่านะครับนี่ครับ ไปครับ ก็มาดูกันครับหลังจากตัดใช่ไหมครับ ดูครับนี่ ข้าวที่มันขึ้นมาใหม่มันก็จะ ดูเหมือนกับ ว่าไม่มีหญ้านะครับซึ่งจะเปรียบเทียบกับของพี่นาข้างๆนะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกันนะครับกับการที่ตัดแล้วกับยังไม่ตัดนะครับ ถึงแม้ว่าต้นข้าวมันจะอ่อนกว่ากันแก่กว่ากันอย่างไรนะครับ มันก็จะขึ้นมาเสมอกันเท่ากันครับ เห็นไหม ต้นข้าวที่มันใหญ่มันเล็กเห็นไหม มันถี่มันห่างอย่างไรถึงแม้ว่า พอตัดแล้วมันก็จะเป็นส่วนเดียวกันเสมอกันนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับกับข้าวที่ตัดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับ ความสวยงามจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าไม่ได้ตัดดูครับ เนี่ยถ้าไม่ได้ตัดมันก็จะไปเปรียบเทียบกัน มันก็จะเป็นแดงๆมีหญ้าเกิดเยอะแยะมากมายเห็นไหมครับ ความแตกต่างของมัน กับต้นข้าวที่ตัดกับไม่ตัดนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แหละทำให้เราได้ รู้ได้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้น การตัดเนี่ยเห็นไหม พอตัดลงไปปุ๊บ ใบข้าวที่มันโดนตัดมันจะไปคลุมหน้าน้ำ คลุมหน้าน้ำแล้วหญ้าที่กำลังจะเกิดเนี่ยมันไม่สามารถเกิดได้นะเพราะมันไม่ได้รับแสง ครับ ในเมื่อต้นหญ้าไม่ได้รับแสงก็จะไม่ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ นี่นะครับกับการเปรียบเทียบ ที่เรา ทำนะครับ ว่าการตัดกับไม่ตัด เห็นไหม เนี่ยตรงนี้ที่เป็นที่ดำซ่อมนะครับเนี่ยก็เลยไม่ตัดเอาไว้ให้ดูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับเนี่ยเห็นไหม ต้นหญ้ามันจะ ไม่มีตัวมาปกคลุมนะครับ มันจะมีหญ้าขึ้นอยู่บ้างนะครับ เหมือนตรงนี้ครับตรงเนี้ย นี่ก็เหมือนกัน เราปักดำซ่อมเราก็เลยไม่ตัดนะครับ แต่ว่า ความสวยของมันจะแตกต่างกัน นะครับข้าวที่ตัดกับข้าวที่ไม่ตัดนะครับ มันก็จะดู สวยงามขึ้นแล้วก็ดูได้ดีกว่ากันนะครับการที่เรา ได้รับ ผลจากการตัดหรือไม่ตัดนะครับ บางทีข้าวดำมันก็ตัดได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยตรงที่เราถอน กล้าไปปักดำ ดำซ่อมใช่ไหมเห็นไหม ตรงนี้เราก็จะ ตัดเหมือนกันเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนเท่าๆกันนะครับ ทำให้เราได้เห็นนะครับ3 วันจากการที่ตัดเห็นไหมครับ ความที่ทำให้เราเห็นนะครับ3 วันหลังจากวันที่ตัดครับเนี่ยมันจะขึ้น มีน้ำบ้างไม่มีน้ำบ้างมันก็จะขึ้นให้เรา เหมือนกันครับ แล้วข้าวเจ้าก็เป็นเหมือนกันนะครับขึ้นแล้วนะครับ2 วันข้าวเจ้า2 วันข้าวเหนียวนี่3 วันนะครับ ที่เรา ทำการ ตัดซ่อมนะครับ เห็นไหม หญ้าจะเยอะ แต่มันก็จะไม่มีหญ้าให้เราเห็น มันจะมีแต่ต้นข้าวครับที่ ขึ้นมาแทนนะครับ นี่ครับทำไม เขาถึง ตัดต้นข้าวนะครับ สำหรับข้าวหวานนะครับ มันจะเป็นแบบนี้แล้วครับ เราข้าวดำก็อาจจะ ตัดก็ได้นะ ถ้า ต้นหญ้ามันเยอะก็น่าจะได้เหมือนกันเพราะว่าดูแล้ว สภาพของมันเป็นโอกาสดีๆให้เราได้เห็นให้เราได้รู้ ครับว่ามันสวยขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับ ข้าวมันจะขึ้นมาสวยเสมอกันมากๆไม่ว่ามันจะถี่หรือมันจะห่าง นะครับ มันก็จะทำให้เราเห็นไหม มันถี่แล้วก็ต้นเล็ก แต่ว่าพอตัดแล้วมันก็ขึ้นมาเหมือนกันครับ ใบก็จะได้มีโอกาสในการ มาเจอแสงเหมือนกัน บางครั้งบางทีการตัดก็คือการที่เราทำให้ต้นข้าวมันไม่ท่วมบังแสงกันนะครับต้นข้าวมันจะต้องการแสงมากๆนะครับ เขาก็จะรีบผลักดันตัวเองโผล่พ้น ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นต้นข้าวนะครับ นี่นะครับ การตัด ดูดีกว่ากันเยอะนะครับ <laughs> ดูสวยงามนะครับดูดี จากการที่ ตัดใบข้าวนะครับ เห็นไหม อย่างนี้ก็คือ ปักดำแต่ก็ตัดนะครับตัดมันก็ยังดูสวยแต่ถ้าไม่ตัดมันจะเป็นแบบนั้นครับ เนี่ย เห็นไหม ถ้าไม่ตัดเนี่ย ก็คือจะพยายามทำไว้เพื่อให้เราดูว่า ความแตกต่างมันจะเป็นแบบไหนอย่างไร กับการตัดไม่ตัดนะครับ แม้ว่าจะเป็นดำซ่อมตัดก็เหมือนกันไม่ตัดก็ ดูแตกต่างแต่ว่าโอกาสในการแตกกอนะครับ ถ้าเราตัดเนี่ยโอกาสในการแตกกอมันจะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามีช่องว่าง ของการที่จะทำให้ต้นข้าวแตกกอได้ มีหลายหลายอย่างครับ กับการที่เราได้ตัดข้าวนะครับ อาจจะ มีไม่เหมือนกันเท่าไหร่ จะมีบ้างไม่มีบ้างให้เราได้เห็นนะครับกับการตัดต้นข้าวของเราครับ อากาศทำไมมันอึมครึมอึมครึมเนี่ยฝนตก อบอ้าวแล้วก็ตกทั้งวันครับแต่ตกไม่แรงครับเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดแต่ว่าโอกาส มันอบอ้าวมากๆครับ เอ๊ะ ไปดูสิเห็ดเราจะมีไหมนะครับ ตรงที่เราเคยเก็บเห็ด ต้นพันธุ์ชาติของเรา จะมีเห็ดให้เราไหม ไม่ได้ลงมาดู วันนี้เป็นวันที่3แล้วเนี่ย3วันแล้วไม่ได้ลงมาครับ ตัดข้าวเสร็จก็พักเหนื่อยนะครับ มีไหม โอ้ยไม่มีเลยนะครับ เราก็มาดูต้นข้าวที่ตัดกับไม่ตัดนะครับ ความสวยงามก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห อยู่ตรงนี้เหรอ พากันนอนตรงนี้ด้วยไหม เห็นขี้นกเยอะเลยครับ ดูสิมีเห็ด ผึ้งชาติเกิดไหมนะครับ ดูทั้ง ข้าวดูทั้งเห็ดนะครับพอเราได้ลงมา <laughs> มีให้เราสักดอกสองดอกให้เราได้ดูไหม นะครับไม่มีเลย แต่ร้อนอบอ้าวเหมือนเห็ดจะเกิดมากๆเลย โอ้ยอยากจะไปเก็บเห็ดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ก็ไปไม่ได้นะครับขาแตกยังไม่เลิกนะครับ ขาแตก จากอาการที่เรา ลุยตัดหญ้า จนทำให้ กล้ามเนื้อตรงขามันสีกันแล้วมันก็ ช้ำบวมแตกนะครับ <laughs> ต้องเดินขาถ่างเนี่ย <laughs> เวลาเดินต้องเดินขาถ่างกันเลยทีเดียว ห้ามเดินขาแคบนะครับ ต้องเดินขาถ่างไว้เพื่อป้องกันไม่ให้แผลมันมา เบียดสี <laughs> สีกับขากางเกงหรือว่าสีกับเนื้อก็แสบนะครับ เรียกว่าขาแตก <laughs> เห็นไหมความสวยงาม ที่มันแตกต่างกันระหว่างข้าวที่ตัดกับไม่ตัดนะครับดูนะครับ มันก็จะทำให้เราเห็นความสวยอย่างตรงโน้นใช่ไหม ข้างบนโน้นก็ยังไม่ตัดนะครับนั่นนะ เห็นไหมขนาดเราดูไกลเรายังเห็นหญ้าเลยเห็นไหม เห็นไหม หญ้าก็มีปะปนกับต้นข้าวอะไรเงี้ย นี่แหละนะครับ พอเราตัดแล้วมันจะไม่มี ต้นหญ้ามา ผสม แล้วก็ทำให้ต้นข้าวมีโอกาสได้แตก ต้นแตกกอได้สวยกว่านะครับ ทำให้เราได้เห็นความสวยงาม <laughs> สุดยอดครับ ว่าไปครับ วิถีชีวิตที่มันต้องต่อสู้ของชาวนา <laughs> เอาดูแค่นี้แหละ ไม่ต้องเอาเยอะเอาเล็กๆน้อยๆพอ <laughs> บ๊ายบายขอบคุณมากครับเพียงแค่ไม่ให้ดูผลจากการตัดข้าวให้เห็นแค่นั้นเองครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ